สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับแอป Buzz Break นะครับ ผมก็สอนหาเงินเข้า wallet อ่าเก้าสิบหก บาทนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยจะทำได้ก็คือต้องเชิญเพื่อนอย่างเดียวนะครับอ่าเชิญเพื่อน หนึ่ง คนถ้าเขาทำ quest สำเร็จเราก็จะได้ประมาณ ยี่สิบสอง บาทนะครับ ต่อ หนึ่ง คนนะ แต่ว่าแต่ถ้าเราจะถอนได้เนี่ยต้องมี ร้อยยี่สิบ บาทนะครับ แต่ถ้าเราอ่าได้ครบแล้วนะ อ่ามันอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราต้องมาส่งในส่วนของ Gmail นะครับ อ่าเดี๋ยวผมเข้า Gmail ก่อน วิธีการส่งแล้วก็เข้าไปส่งเขียนนะครับ นี่ปุ๊บ เดี๋ยวผมเข้าในส่วนของ เออส่งแล้วนะครับที่ผมส่งไปนะ วันที่ ยี่สิบสาม นะครับ อันนี้วันที่ ยี่สิบห้า นะ เงินเข้าวันนี้นะครับ นี่ผมก็ส่งไปนะครับ นี่ผมก็ส่งไป withdraw นะครับ แล้วก็ส่งไปในส่วนของตัวนี้นะครับ support อ่า at bus break new นะครับ ผมก็ withdraw B ศูนย์ศูนย์สี่สองเจ็ดเจ็ดเจ็ดหนึ่ง นะครับ อันนี้ยอดเงินเราต้องครบก่อนนะ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ แต่ว่าในส่วนของตัวนี้ถ้าเราจะดูก็คือมันมันจะมีแจ้งเตือนให้ขึ้นมานะ แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ขึ้นนะครับ วันหนึ่งมันจะขึ้นอยู่ประมาณ สองสาม รอบนะ อันนี้ผมก็รับทุกชั่วโมงไปเรียบร้อยละ อ่ะโอเค ทีนี้มาดูว่าเงินเข้าหรือยังนะครับ มันก็จะเข้าในส่วนของ wallet นะครับ เราถอนไป หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเนี่ย เราจะเสียค่าธรรมเนียม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะก็จาก หนึ่งร้อย ก็จะเหลือแค่ เก้าสิบหก บาทนะครับ ปึ๊บ อ่ะเดี๋ยวผมเข้า wallet ผมนิดนึง ในส่วนของ wallet รายการนะครับ นี่ก็เพิ่งเข้าวันนี้นะ แอบเข้ามาแล้ว เก้าสิบหก บาท ผมส่งถอนเนี่ยช่วง วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับ ประมาณ สี่ห้า ทุ่มนะ ถ้าผมจำไม่ผิด อ่ะก็เข้าแล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ รอบนี้ถือว่าไวนะ อ่ะรอบก่อนก็ถือว่าไวนะครับ อ่ะรอบนี้ใช้เวลา สอง วันก็ถือว่าโอเคอยู่ แอปนี้ผมก็ยังเป็นแอปอันดับหนึ่งที่ผมยังเล่นอยู่นะครับ ก็เล่นมา สอง ปีแล้ว อ่ะโอเคครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ